ครับคุณกำลังอยู่กับนะครับคลาสเรียนนะครับเอาชนะหนี้อย่างไรให้ปลอดภัยไร้กังวลใน อี พี ที่สี่นะครับใน อี พี ที่หนึ่ง สอง สามนะครับเราได้อารัมภบทแล้วก็เห็นภาพรวมกันมาเยอะแล้วนะครับทีนี้ได้เวลาลุยกับหนี้แล้วนะครับแต่สำหรับใน อี พี นี้นะครับอยากจะเริ่มกันที่คนที่อาการยังไม่หนักมากนะครับหรือที่ผมเรียกว่าเป็นผู้ป่วยทั่วไปก่อนนะครับจำกันได้ไหมผู้ป่วยทั่วไปคือใครผู้ป่วยทั่วไปก็คือคนที่มีภาระหนี้ต้องผ่อนหลายรายการนะครับแต่ละรายการเนี่ยอาจจะจ่ายเป็นขั้นต่ำเพื่อให้อยู่รอดปลอดภัยไปก่อนแต่นะครับบรรทัดสุดท้ายหรือว่าเงินคงเหลือเนี่ยยังไม่ถึงขั้นติดลบนะครับถ้าคุณเข้ามาจัดการกับปัญหาหนี้ใน step นี้เนี่ยต้องถือว่าคุณเป็นคนที่ใส่ใจกับการเงินดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่ต้องรอให้เป็นปัญหาใหญ่เนาะแล้วเราก็รีบเข้ามาแก้ปัญหาก่อนอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามมากๆเลยนะครับเอาละครับสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยทั่วไปนะฮะกลไกในการจัดการนั้นมีอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับพอเรารู้แล้วว่าแหมหนี้ทุกรายการเราจ่ายได้แค่ขั้นต่ำขั้นต่ำขั้นต่ำเนี่ยมันก็ฟ้องแล้วว่าเอ๊ะเราอาจจะเริ่มมีปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือหยุดสร้างหนี้เพิ่มก่อนนะครับหยุดสร้างหนี้เพิ่มก่อนนะครับอันที่สองครับเราก็ต้องมาทบทวนก่อนว่าเอ๊ะสถานะหรือหนี้ของเราที่มีทั้งหมดเนี่ยนะครับมันมีอยู่เท่าไหร่อย่างไรบ้าง นะครับเราจะได้เห็นภาพโดยรวมๆนะครับจากนั้นก็มาใช้กลไกในการจัดการแก้ปัญหานะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมจะเสนออยู่สามแนวทางนะครับสำหรับผู้ป่วยทั่วไปนะก็คือเรื่องของการหาเงินก้อนมาปิดชำระหนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการรวบหนี้รวมหนี้รีไฟแนนซ์รวมหนี้เป็นก้อนเดียวนะครับซึ่งสมัยใหม่เขาชอบเรียกกันว่ารวมหนี้รวบหนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายครับนะก็คืออาจจะใช้วิธีการทยอยผ่อนหนี้แล้วก็โปะเพิ่มเล็กน้อยเพื่อให้หนี้แต่ละตัวทยอยหมดหรือว่าลดลงไปในที่สุดนะครับเรามาดูในรายละเอียดกันนิดนึงนะครับอย่างที่บอกครับเวลาที่เราเจอแล้วว่าเรากำลังมีปัญหานะครับแม้ว่าปัญหานั้นอาจจะยังไม่ใหญ่โตไม่ลุกลามมากสิ่งที่เราควรจะทำก็คือหยุดสร้างปัญหานะครับเพราะฉะนั้นคนที่พบแล้วว่าแหมเราเริ่มผ่อนได้แค่ขั้นต่ำบัตรเครดิตเราก็จ่ายเขาเต็มไม่ได้บัตรกดเงินสดเราก็จ่ายเขาเต็มไม่ได้นะครับหนี้ที่มีก็ได้แต่ทยอยผ่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเริ่มรู้ตัวแล้วก็หยุดสร้างปัญหาเพิ่มก็คือพักการกู้ยืมไว้ก่อนนะฮะพักการกู้ยืมไว้ก่อนแล้วก็มาโฟกัสกับหนี้ที่มีนะว่าทำยังไงให้หมดทำยังไงให้แก้ปัญหาได้นะครับหลายๆครั้งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไปมองเรื่องของการลดรายจ่ายประกอบกันไปด้วยอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกทางหนึ่งที่เสริมกันไปนะครับ step ที่สองครับเราก็ต้องมาดูสถานะกันหน่อยว่าแม่ใครเป็นเจ้าหนี้เราบ้างนะเราไปติดค้างอะไรกับใครบ้างนะครับก็ให้ทำตารางขึ้นมานะครับคือเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับมันมีคำคำหนึ่งที่ผมมักจะแนะนำคนที่มาปรึกษาเสมอก็คือว่า อย่าคิดเรื่องเงินในหัว อย่าคิดเรื่องเงินในหัวเพราะอะไรฮะเพราะว่าเรามีประเด็นปัญหาเรามีรายการปัญหาอยู่หลายเรื่องหลายรายการนึกภาพออกไหมและถ้าเกิดว่าเราคิดด้วยหัวเนี่ยหัวเราหรือสมองเรามันไม่สามารถคิดอะไรที่มันซับซ้อนได้เพราะฉะนั้นพยายามเอามาลงกระดาษนะฮะเอามาลง Excel นะครับเอาตามถนัดเลยนะครับให้เห็นปัญหาหรือภาพโดยรวมทั้งหมดนะครับยกตัวอย่างในตารางนี้เห็นไหมฮะเราต้อง list ออกมาให้หมดเลยว่าปัจจุบันเราเป็นหนี้อะไรอยู่บ้าง เราเป็นหนี้ใคร ค้างเขาอยู่เท่าไหร่ อัตราดอกเบี้ยในแต่ละสินเชื่อหรือแต่ละหนี้แต่ละรายการเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ แล้วผ่อนขั้นต่ำในแต่ละเดือนที่มันเป็นภาระอยู่เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับทำได้ตามภาพนี้เลยนะฮะเชื่อไหมฮะถ้าเกิดว่าให้นั่งเขียนวันนี้เนี่ยหลายหลายคนจะเขียนช่องที่สี่ไม่ได้ ก็คือเรื่องอัตราดอกเบี้ยไม่เคยรู้ นะฮะรู้แต่ว่าค้างเขาประมาณเท่านี้เขาให้ผ่อนเท่านี้ก็ผ่อนไปถูกไหมอ่ะอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องรู้นะครับอ่าพอเราเห็นภาพปัญหาของเรานะฮะชัดเจนแล้วว่านี่ไงเจ้าหนี้ของเราทั้งหมดนะฮะเราก็ต้องมาวางแผนจัดการกัน นะครับสำหรับวิธีการจัดการกับปัญหาหนี้เนี่ยวิธีที่มันได้ผลดีที่สุดแน่นอนเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้ฮะนะครับเป็นหนี้แก้ยังไงครับโค้ช ก็ต้องเอาเงินไปคืนเขาใช่ไหมปัญหาคือเราหาเงินเนี่ยนะครับในแต่ละเดือนมันได้ไม่มากพอที่จะไปปิดหนี้ได้ทุกรายการ แต่มันไม่แน่เหมือนกันครับเพราะว่าในบางช่วงบางจังหวะของชีวิตเราอาจจะมีเงินก้อนใหญ่ๆมาสักก้อนหนึ่ง อาจจะเป็น overtime ก้อนใหญ่หรือค่าล่วงเวลาก้อนใหญ่ คอมมิชชั่นจากการเป็นพนักงานขายของเราหรือบางคนก็อาจจะทำอาชีพเสริมนะฮะทำงานประจำในวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์ก็มีอาชีพเสริมนะรับจ้างเขาแล้วได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา หรือบางคนก็อาจจะเอาข้าวของต่างๆที่ไม่ใช้แล้วนะเอาไปขายแล้วก็ได้เงินก้อนใหญ่มา เงินก้อนที่ไม่มีภาระต่อหรือเงินก้อนที่เราไม่ได้หยิบยืมใครมาเนี่ยนี่คือเงินที่ดีที่สุดเลยในการจัดการกับปัญหาหนี้ เพราะถ้าเป็นเงินที่เราไปยืมใครมายืมใครมาแล้วเอามาเคลียร์หนี้มันก็ต้องมีเจ้าหนี้รายใหม่ถูกไหมแต่ถ้าเงินแบบนี้คือมันปิดจบปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครลองมองว่าเอาละอีกสามเดือนข้างหน้าห้าเดือนข้างหน้านะครับฉันจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาก็ต้องเริ่มวางแผนแล้วนะครับว่าจะเอาเงินก้อนมาปิดหนี้แต่อย่างที่บอกไปเงินที่เรามีเนี่ยหลายๆครั้งมันไม่ได้ใหญ่พอจะปิดหนี้ได้ทั้งหมดนะครับลองดูในตัวอย่างนี้เราก็จะพบว่าถ้าเอาช่องที่สามมารวมกันก็คือภาระหนี้คงเหลือเนี่ยโอ้โหรวมกันแล้วสองล้าน สองล้านกว่าบาทนะฮะสมมุติว่าเราได้เงินก้อนมาสักก้อนหนึ่งเอาอะไรดีล่ะสมมุติเราไปบอกสมมุติเป็นนายหน้าขายที่แล้วกันแล้วได้เงินค่านายหน้ามา ห้าหมื่น ตั้งใจจะเอาเงิน ห้าหมื่น มาใช้หนี้ เนาะ ห้าหมื่น มันไปเคลียร์หนี้สองล้านไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราก็คือห้ามกระจายเงินก้อนที่เราพอจะมีอยู่เล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นเบี้ยหัวแตก อย่างเช่นเมื่อกี้บอกได้เงินมา ห้าหมื่น ใช่ไหมเรามีเจ้าหนี้ห้ารายอย่างเงี้ยอย่าไปแบ่งจ่ายคนละหมื่นนะ นะเรียกว่ากระจายเป็นเบี้ยหัวแตกแล้วก็ไม่มีหนี้ตัวไหนปิดจบได้สักตัวหนึ่งอย่างนี้ไม่โอเคนะครับที่ถูกเราควรจะเอาเงินก้อนเล็กๆของเราเนี่ยทุ่มไปกับหนี้ก้อนใดก้อนหนึ่ง ปิดหนี้ไปทีละตัวดีกว่ากระจายเงินเป็นเบี้ยหัวแตกนะครับลดคนโทรศัพท์หาเราลงหน่อยนะเราจะได้เป็นไงสุขภาพจิตดีโอเคไหมทีนี้ถ้าเรามีเงินอย่างตัวอย่างเมื่อกี้เรามีหนี้อยู่ประมาณสองล้านตามตัวอย่าง แล้วเรามีเงินที่เราได้พิเศษมา ห้าหมื่น เราจะปิดอะไรดี หลักการนะฮะให้เราเลือกตัวดอกเบี้ยสูงสุดก่อนนะครับแล้วลองมองดูซิว่าตัวที่ดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ยนะครับหนี้รายการนั้นเนี่ยเราค้างเขาอยู่เท่าไหร่ แล้วเงินก้อนที่เรามีอยู่มันปิดได้ทันทีเลยไหม ถ้าเกิดว่าตัวดอกเบี้ยสูงสุดนะครับหนี้คงค้างของเราเงินก้อนที่เรามีปิดได้ทันทีปิดจบได้เลยให้ปิดจบไปเลย นะครับเลือกตัวสูงสุดแล้วปิดจบไปเลย เอ๊ะแล้วถ้าเกิดเรามีตัวดอกเบี้ยสูงสุดสองตัวเท่ากันล่ะเราเลือกตัวไหนแน่นอนเราจะเลือกปิดจบตัวที่เหลือหนี้นะอ่าน้อยกว่าโอเคไหมฮะตัวที่มากกว่าเราปิดไม่ได้เราก็ยังไม่ต้องไปปิดนะเราเลือกตัวที่ปิดแล้วมันไม้เดียวจบไปเลย โค้ชแล้วถ้าเกิดว่าไอ้ตัวดอกเบี้ยสูงสุดน่ะเงินที่เรามีมันน้อยมันไม่พอถูกไหมอ่าแล้วเราทำยังไงอ่าเราก็อาจจะเหลือบมามองตัวดอกเบี้ยลำดับถัดมาลำดับที่สอง นะครับแล้วดูว่าเงินที่เรามีปิดโปะได้ไหมถ้ามันปิดตัวแรกไม่ได้ตัวสูงสุดไม่ได้แต่ปิดตัวรองลงมาได้ก็เลือกปิดตัวรองนะครับการเงินเนี่ยนะครับบางทีมันไม่ต้องมองเป็นคณิตศาสตร์เป๊ะๆว่าเลือกปิดดอกเบี้ยสูงสิได้ประโยชน์สูงสุดนะครับแต่บางทีสำหรับคนที่เป็นหนี้เยอะๆกำลังใจกลับเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่า การที่มีเจ้าหนี้ห้ารายหายไปสักรายหนึ่งกำลังใจมันมาถูกไหมมันก็ทำให้เรามีกำลังใจที่จะสู้กับหนี้รายการอื่นๆได้ โอเคไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเหลือบมองมาตัวที่สองปุ๊บก็ปิดไม่ได้แบบนี้เราก็ต้องกลั้นใจกลับไปตัดยอดตัวข้างบนนะครับเราลองมาดูตัวอย่างกันนะฮะอย่างยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เราได้เงินมา ห้าหมื่น ใช่ไหมครับดูแล้วใครดอกเบี้ยสูงสุดในตัวอย่างนี้ก็จะพบว่าหนี้นอกระบบนะดอกเบี้ยสูงสุดเลยตก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยประมาณนะจริงๆก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยตีกลมๆก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโอ้ดอกเบี้ยขนาดนี้สูงมากเราต้องปิดเขาก่อนเลยมีเงินอยู่ ห้าหมื่น หนี้นอกระบบมีอยู่เท่าไหร่สองเราก็ปิดตัวนี้ก่อนเลย สองหมื่น ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นปิดจบหนี้นอกระบบไปเหลือเงินอีก สามหมื่น ปิดใครดี นะครับเราเลือกใครดีฮะ อ่าตัวดอกเบี้ยสูงสุดคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับดูในช่องที่สี่ เห็นไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเจอสินเชื่อส่วนบุคคลที่ดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราค้างหนี้เขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ หกหมื่น บาทเห็นไหมฮะแต่เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ สามหมื่น มันปิดไม่ได้ เมื่อปิดไม่ได้ปุ๊บเราก็ต้องถอยไปหาตัวดอกเบี้ยรองลงมาหน่อยรองจาก ยี่สิบห้า นี่เป็นใครฮะ ก็เป็นบัตรเครดิตดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตัว สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราค้างเขาอยู่เท่าไหร่ ห้าหมื่น สามหมื่น ก็ไม่พออยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ปิดบัตรเครดิตไม่ได้เหมือนกัน เมื่อปิดบัตรเครดิตไม่ได้เราก็ต้องไปฮะกลั้นใจกลับมาดูที่ตัวดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อส่วนบุคคล ค้างเขา หกหมื่น ก็ตัดออกไปสัก สาม หมื่น โอเคไหมฮะตัดออกไปสัก สามหมื่น ก็ทำให้เราจ่ายหนี้น้อยลงเพราะว่าตัวหนี้มันลดลงเพราะว่าสินเชื่อกลุ่มนี้ก็มักจะเป็นสินเชื่อประเภทลดต้นลดดอก โอเคไหมครับนี่คือแบบที่หนึ่งแบบแรกแบบที่ตรงไปตรงมาที่สุดนะครับแต่ต้องจัดการกับเงินก้อนให้เป็นไม่งั้นก็ไม่เกิดประโยชน์นะฮะอ่าทีนี้บางคนบอกโอ้โหโค้ชเงินก้อนเนี่ยไม่มีวี่แววเลยนะครับอีกสามเดือนหกเดือนไม่มีวี่แววมาเลยว่าเงินมันจะมาดังนั้นทำยังไงดีอ่ะถ้าไม่มีวี่แววว่าเงินก้อนจะมาก็ต้องมาวิธีการถัดไป นะวิธีการถัดไปก็คือวิธีการที่เราจะรวมหนี้รวบหนี้เป็นก้อนเดียวนะฮะวิธีการนี้เหมาะสำหรับคนที่เครดิตทางด้านการเงินยังโอเคอยู่ เนี่ยผมถึงบอกว่า คนที่รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยการเงินเริ่มไม่โอเคแล้วลงไม้ลงมือก่อนเนี่ยมันโอมันดีกว่าเพราะว่าหลายๆคนไปปล่อยให้ตัวเองไปสะดุดไม่ชำระหนี้เป็นหนี้เสียมันก็ option หรือทางเลือกในการแก้ปัญหามันก็น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมอนิเตอร์หรือติดตามเรื่องเงินเราตลอดเวลาอ่ะเงินก้อนไม่มีแต่เครดิตฉันยังได้ เราก็สามารถทำการรวมหนี้รวบหนี้เป็นก้อนเดียวได้ นะฮะหลักการคืออะไรฮะ เราอาจจะมีหนี้อยู่หลายรายการนะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเป็นหนี้บัตรเครดิตสามใบ ผ่อนทั้งสามใบเป็นขั้นต่ำ ตึงไปหมดแล้วถูกไหมเริ่มผ่อนไม่ไหวเราอาจไปหาสินเชื่อที่อะไรฮะอ่าเป็นสินเชื่อก้อนใหม่ นะครับแล้วก็กู้เงินก้อนใหม่ มาปิดหนี้ทั้งสามใบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ย้ายไปผ่อนที่ใหม่ที่เดียว นะครับแบบนี้เนี่ยข้อดีของมันอันดับแรกคือลดความสับสนนะมนุษย์เราพอมีหนี้หลายรายการเจ้าหนี้ทวงมาหลายคนพอกันมึนมึนออกอาการมึนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็รวบมาอยู่ที่เดียวมันก็จัดการได้ง่ายขึ้นแต่ นะครับใส่ดอกจันตรงนี้เลยฮะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปหาสินเชื่ออะไรมารวบแบบนะมั่วหรือรวบชุยนะไม่ได้นะหลักการคือนะครับสินเชื่อก้อนใหม่เนี่ยที่เราจะกู้มาปิดหนี้ก้อนเก่าเนี่ยโดยหลักการข้อที่หนึ่งสำคัญมากก็คืออัตราดอกเบี้ยจ่าย อัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อก้อนใหม่ต้องถูกกว่าของเก่า และถ้าจะให้ดีเนี่ยถูกลงสักครึ่งหนึ่งครับ สักครึ่งหนึ่งจะสวยมากถ้าเดิมเป็นหนี้บัตรเครดิต สิบหกเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อส่วนบุคคล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเดิม สิบหกถึงยี่สิบห้า ถ้าเราได้ดอกเบี้ยสัก แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ อ้าว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังพอไหวอ่ะ นะครับกู้มาแล้วมาปิดหนี้กลุ่มนี้มันก็เป็นไงฮะภาระมันก็น้อยลง นะครับแต่ไม่พอดอกเบี้ยลดลงอย่างเดียวไม่พอครับอีกอันนึงที่มันสำคัญมากก็คือต้องเป็นสินเชื่อแบบลดต้นลดดอก นะลดต้นลดดอกและนะครับยืดภาระการผ่อนไปได้ยาวๆทำไมต้องยืดไปได้ยาวล่ะโค้ชเพราะว่าการที่คุณมีหนี้หลายรายการแล้วคุณเริ่มตึงคุณเริ่มจ่ายไม่ได้แสดงว่าภาระหนี้มันหนักเกินไป ถ้าเกิดคุณได้สินเชื่อที่ดอกเบี้ยต่ำแล้วยืดยาวไปก่อน นะมันจะทำให้ผ่อนต่อเดือนมันบางลงแล้วทำให้คุณมีกระแสเงินสดไปกินใช้ได้มากขึ้นสภาพคล่องดีขึ้นหายใจหายคอได้มากขึ้นพอเห็นภาพนะฮะ เอ๊ะแต่ถ้าเรายืดไปยาวมากแล้วเราต้องผ่อนยาวๆโค้ชอย่างนี้เราก็ต้องเสียดอกเบี้ยโดยรวมเยอะสิใช่มันก็เลยต้องมีข้อที่สามนะฮะนอกจากดอกเบี้ยต่ำลงแล้วยืดหนี้ผ่อนได้ยาวแล้วนะครับอันที่สามสำคัญมากก็คือต้องเป็นสินเชื่อที่เปิดโอกาสให้เราปิดจบหนี้ได้ทุกเวลาที่เราพร้อมความหมายก็คือยืดให้มันต่ำไปก่อนเพื่อให้หายใจหายคอคล่องจ่ายน้อยลงก่อนเพื่อให้สบายแล้วก็บางเบาแต่ถ้าเมื่อไหร่เราพร้อมเราได้เงินก้อนเข้ามาปิดได้ทุกเมื่อ โอเคไหมฮะนี่คือทางเลือกที่มันค่อนข้างจะเหมาะสมกว่านะครับลองดูในตัวอย่างนี้ก็ได้ครับนะรีไฟแนนซ์รวมหนี้เป็นก้อนเดียวเห็นไหมฮะจากภาระผ่อนนะฮะดูในช่องที่ห้าเห็นไหมในห้องที่ห้ารวมภาระผ่อนขั้นต่ำของหนี้แต่ละรายการปัจจุบันอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับไม่รู้ว่าคุณคนนี้เขารายได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าได้มาเท่าไหร่ไม่รู้แหละผ่อนหนี้ สองหมื่นหกพัน ก็จุกอยู่เหมือนกันจริงไหมอ่าทีนี้ทำยังไงฮะเขาก็ไปขอสินเชื่อใหม่ นะสินเชื่อใหม่ซึ่งดอกเบี้ย เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เออ เก้าจุดเก้าเก้า มาปิดบัตรเครดิต สิบหก โอเคไหม สิบหก ปิดด้วย เก้าจุดเก้า เออโอเคฮะ สินเชื่อส่วนบุคคลเดิมเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดด้วย เก้าจุดเก้าเก้า โอเคไหมนะครับนี่นอกระบบโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบปิดด้วย เก้าจุดเก้า สมบูรณ์แบบมากโอเคไหมฮะแล้วก็ย้ายหนี้มาอยู่กับธนาคารใหม่เห็นไหมครับที่อยู่ในบรรทัดล่างเห็นไหมครับก็รวบหนี้ทั้งแสนสามหมื่นมาอยู่ที่เดียวกันยอดผ่อนเปลี่ยนเป็น สองหมื่นสามพัน บาท กระแสเงินสดเพิ่มขึ้น สามพันห้าร้อย นะครับเวลาคนเราแก้หนี้เนี่ยหลายๆครั้งหลายๆคนโฟกัสผิด ชอบไปโฟกัสกับการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางถูกไหมฮะโอ้ยเงินน้อยถูกไหมฮะเดินไปทำงานแล้วกันนะครับเออเออเงินน้อยก็ทำกับข้าวกินเองนะฮะนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเรียกว่าเฉพาะหน้านะแต่มันไม่สามารถแก้ยาวๆได้มันจะแก้ยาวได้ก็ต่อเมื่อคุณลดค่าใช้จ่ายคงที่นะครับ และค่าใช้จ่ายจากหนี้คือค่าใช้จ่ายคงที่แบบหนึ่งโอเคไหมทีนี้ วิธีการรวบหนี้รวมหนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าจะรู้กันโดยทั่วๆไปอยู่แล้วล่ะแต่มีข้อควรระวังเหมือนกัน สิ่งแรกที่ต้องบอกครับการรวบหนี้รวมหนี้ตามที่อธิบายในภาพนี้นะครับใน อี พี นี้เนี่ยไม่ใช่วิธีแก้หนี้นะครับ เป็นวิธีการปรับเพิ่มสภาพคล่องเท่านั้น แก้หนี้ที่ไหนเราหนี้มันยังไม่ได้ลดลงเลยหนี้มันแค่เปลี่ยนเจ้าหนี้เท่านั้น ดังนั้นคนที่รวบหนี้แบบนี้แล้วสบายใจแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเดิมส่วนใหญ่ก็จะกลับมาพังได้เหมือนเดิม ไม่พังได้ไงครับลองดูในหน้าสไลด์นี้เห็นไหมฮะเกิดอะไรขึ้น พอเรารวบหนี้เสร็จ ย้ายไปผ่อนหนี้ที่ใหม่เบาลงสบายใจบัตรเครดิตของเราก็กลับมาว่างอีกครั้ง เราพร้อมจะกดเนอะเราพร้อมจะจ่ายอีกแล้ว ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้ารวบหนี้รวมหนี้แล้วไม่ปรับเปลี่ยนนิสัยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินสุดท้ายก็พังสุดท้ายก็จบ โอเคไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นต้องบอกว่ารวบหนี้รวมหนี้รวมหนี้ไม่ใช่วิธีการแก้หนี้นะ นะครับเป็นวิธีการเสริมสภาพคล่องต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะครับถัดมาฮะนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะถามต่อแล้วรวบหนี้รวมหนี้มันทำยังไงได้บ้างล่ะถูกไหมมันยากไหมนะครับเอาจริงๆแล้วไม่ยากเลยครับถ้าเกิดว่าเราทำ step ที่สองมาก่อนหน้านี้มีการรวบรวมภาระหนี้นะครับเอาใบแจ้งหนี้ทุกใบนะแนบรวมกันเลยนะ แล้วพร้อมกับสลิปเงินเดือนนะครับถ้าใครทำอาชีพอิสระนะครับก็อาจจะเอา statement นะครับเดินรายการเดินบัญชีพร้อมกับใบแจ้งหนี้ทุกใบเดินเข้าธนาคารได้เลยฮะแล้วถามเขาว่าพี่รายได้เท่านี้มีหนี้เท่านี้ผมรวบได้กี่รายการช่วยดูให้หน่อยใช้ภาษาง่ายๆแบบนี้ให้เขาช่วยดูให้แล้วถ้าผมรวบกับพี่ผมจะต้องผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ดอกเบี้ยเปลี่ยนไปเป็นเท่าไหร่พอนึกภาพออกไหมนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ อีกอันนึงที่หลายๆคนนิยมทำกันแต่ว่าไม่ได้อยากให้นิยมเท่าไหร่เลยก็คือแทนที่จะรวบหนี้รวมหนี้โดยการขอสินเชื่อใหม่ไปเคลียร์สินเชื่อเดิมบางคนก็เอาบ้านที่ผ่อนอยู่เอารถที่ผ่อนอยู่ถูกไหมฮะทำสินเชื่อใหม่เพื่อเอาหนี้บัตรต่างๆมารวมกับบ้านเอาหนี้บัตรต่างๆมารวมไว้กับรถ วิธีการแบบนี้ก็ช่วยให้มันมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นครับแล้วก็เบาขึ้นได้ แต่ก็ไม่ควรทำบ่อยๆนะนะครับเพราะว่าเรานึกภาพเนาะเราซื้อบ้านมาหนึ่งหลังผ่อนมาสักระยะหนึ่งถูกไหมหนี้ก็ทยอยลดลงเรื่อยๆวันดีคืนดีเราก็เอาหนี้บัตรต่างๆเอามารวมอ่ะ ทำให้หนี้มันกลับขึ้นไปเยอะอีกแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องน่าเสียดายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการรวมหนี้ร่วมหนี้ไม่ได้ควรทำบ่อยๆนะฮะ ทำหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็เป็นการสะท้อนแล้วว่าการเงินของคุณไม่ได้ดี และคุณมีวินัยทางด้านการเงินที่ต้องปรับแก้ นะครับเพราะฉะนั้นทำหนึ่งครั้งนะเพื่อให้ตัวเองรอดจากปัญหาสภาพคล่องไปก่อนจากนั้นต้องตั้งสติแล้วกลับมาควบคุมการเงินควบคุมวินัยของตัวเองให้ดีนะครับอ่าทีนี้บางคนบอก เงินก้อนก็ไม่มีคดนะฮะเครดิตก็ไม่สามารถไปกู้อะไรเพิ่มได้แล้ว ผมพอจะทำอะไรในเบื้องต้นที่แก้ปัญหาได้นะครับก็สามารถใช้วิธีการจ่ายเพิ่มจากยอดขั้นต่ำของหนี้แต่ละรายการได้ครับนะฮะเพราะว่าเรากู้เพิ่มไม่ได้แล้วนะไปกู้ใครเขาก็ไม่โอเคถูกไหมก็ต้องใช้วิธีนี้ฮะหลักการสำคัญก็คือนะครับเราจะต้องเอาหนี้ทุกรายการมาสรุปเป็นรายการอย่างที่บอกไปนะครับนะในมีห้าคอลัมน์อย่างที่ตัวอย่างในในสไลด์ให้ดูกันนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับเติมช่องเข้าไปอีกสามช่องข้างหลังครับ นะเติมช่องอีกสามช่องข้างหลังนะครับระบุเป็นเวลาในการใช้หนี้หมดนะครับลำดับในการปลดหนี้แล้วก็แผนการชำระหนี้อย่างที่บอกนะเราต้องชำระหนี้โดยมีแผนการ โอเคไหมครับจากนั้นครับนะให้เราลองมาประเมินรายรับรายจ่ายของเราดูสำคัญขีดเส้นใต้ตรงนี้อย่ากู้เพิ่มนะครับ คุณกำลังตึงมากอย่ากู้อะไรเพิ่มโอเคไหมทำรายรับรายจ่ายปุ๊บเราอาจจะพบว่านอกเหนือจากการจ่ายขั้นต่ำทุกเดือนแล้วเนี่ยเราอาจจะยังพอโปะหนี้ได้สักห้าร้อยบาท หรือสัก หนึ่งพัน บาทไม่รู้แหละอะไรคือตัวเลขสะดวกของเรา เห็นไหมฮะ จ่ายขั้นต่ำทุกรายการได้แล้วยังเหลืออีกสักห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ยผมไปโปะตรงไหนเพิ่มดีครับโค้ชตรงนี้ต้องจัดลำดับครับวิธีการจัดลำดับก็คือให้เอาตัวเลขนะครับในช่องที่สองช่องที่สามครับก็คือหนี้คงเหลือตั้ง นะฮะแล้วหารด้วยยอดชำระขั้นต่ำ นะครับเมื่อหารออกมาได้ปุ๊บเราจะได้เป็นเวลาในการใช้หนี้หมดนะครับหรือตรงช่องกอไก่ ลองดูอันแรกนะครับบัตรเครดิตเห็นไหมฮะบัตรเครดิตเรามีหนี้คงเหลืออยู่ ห้าหมื่น ครับผ่อนขั้นต่ำเดือนละ ห้าพัน ห้าหมื่น หาร ห้าพัน เราจะได้เลขสิบ นะฮะเราจะได้เลขสิบออกมาเห็นไหมฮะนั่นหมายความว่าด้วยระยะเวลาในการผ่อน นะครับเราจะใช้เวลาสิบเดือนบวก ในการผ่อนจบ เห็นภาพนะ อันที่สองครับสินเชื่อส่วนบุคคลเราค้างเขา หกหมื่น ฮะ ผ่อนขั้นต่ำเดือนละ สองพัน เอา หกหมื่น ตั้งหารด้วย สองพัน เราจะได้เลขสามสิบ ความหมายก็คือถ้าเราตั้งหน้าตั้งตาผ่อนเนี่ยจะใช้เวลาสามสิบเดือนบวกเล็กน้อยเพราะว่ามันไม่ได้ตัดต้นตรงๆถูกไหมมันมีดอกเบี้ยส่วนหนึ่งด้วยก็สามสิบบวก นะฮะสินเชื่อบ้านครับค้างเขาอยู่ล้านห้าหารด้วย เก้าพันห้าร้อย คืองวดผ่อนจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบวกก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเดือนโดยประมาณ สินเชื่อรถยนต์ไม่ต้องโปะครับเพราะว่าเป็นสินเชื่อแบบดอกเบี้ยคงที่โปะไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรยกเว้นคุณตั้งใจจะปิดหนี้ใน สองถึงสาม เดือนสุดท้ายนะครับเขาก็อาจจะมีส่วนลดดอกเบี้ยให้เล็กน้อย หนี้นอกระบบนะฮะอันนี้โปะไม่ได้ นะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงนะเพราะว่าเจ้าหนี้ไม่ให้เราโปะ เก็บไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีเงินก้อนก็พยายามปิดเงินปิดหนี้นอกระบบออกไปเป็นอันดับแรกหรือโยกหนี้นอกระบบเข้ามาในระบบเป็นวิธีแก้ที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็รวดเร็วกว่านะครับ อ่าเพราะฉะนั้นพอได้ตัวเลขออกมาครับบัตรเครดิตใช้เวลาสิบเดือนสินเชื่อส่วนบุคคลใช้เวลาสามสิบเดือนสินเชื่อบ้านใช้เวลาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเดือนแล้วเราปิดใครก่อนดีแน่นอนครับลำดับการปลดหนี้ก็ต้องปิดตัวที่เหลือเวลาน้อยกว่า เห็นไหมฮะบัตรเครดิตก็เป็นลำดับที่หนึ่งที่เราจะเคลียร์ให้จบนะฮะแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลก็เป็นตัวที่สองแล้วก็สินเชื่อบ้านแล้วเป็นลำดับที่สามเพราะว่าหนี้ใหญ่ไปเริ่มเลยย้ำตรงนี้ขีดเส้นใต้ใส่ดอกจันนะฮะห้ามกู้เพิ่มนะครับเพราะถ้าเราโปะแล้วเรายังกู้เพิ่มมันก็ไม่จบสักที ทีนี้จัดลำดับขึ้นมาได้หนึ่ง สอง สามแล้วเราทำยังไง นะครับสำหรับหนี้รายการที่หนึ่งนะครับถ้าเรามีเศษเงินนะครับห้าร้อยบาทนะครับพันหนึ่งแล้วแต่สะดวกให้โปะเพิ่มลงไปที่ช่องตรงนี้ ช่องที่หนึ่งโอเคไหมฮะอ่าโอเคนะโปะไปตรงนี้ส่วนรายการที่สองกับสามทำไง รายการที่สองกับสามเราไปไงฮะจ่ายขั้นต่ำตามปกติไปก่อน นะครับโอเคไหมรายการที่หนึ่งโปะเพิ่มสอง สามจ่ายปกติ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนปิดหนี้รายการที่หนึ่งได้ก็เอาไอ้ส่วนต่างที่เราอยากจะโปะนี่หรือที่เคยโปะในช่องที่หนึ่งเนี่ยมาโปะในระดับที่สองแล้วก็ไล่เรียงกันไปแบบนี้ในที่สุดหนี้ก็จะทยอยหมดลงไปเรื่อยๆนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะมันก็จะเป็น มันก็จะเป็นวิธีการในการจัดการซึ่งเราสามารถบริหารจัดการได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการจัดการสำหรับผู้ป่วยทั่วไปก่อนนะครับจะสังเกตว่าเราสามารถใช้กลไกทางด้านการเงินใช้วินัยทางด้านการเงินเข้ามาบริหารจัดการได้เพราะว่ามันยังเป็นสภาวะที่ไม่ได้หนักจนเกินไปแต่ความยาก ก็คือเราก็ต้องควบคุมตัวเองเนาะเพราะหลายๆครั้งเราจะรู้สึกว่า แหมมันติดนะนิดหน่อยๆนะแต่มันก็ยังพอไปได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วหลายๆครั้งเราเจอกระตุ้นเร้าจากการโฆษณาขายสินค้าขายบริการต่างๆอะไรเงี้ยเราก็อยากจะซื้ออยากจะใช้เนาะแล้วเราก็ทำการสร้างหนี้เพิ่มไอ้แผนที่ทำตรงนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์เลยนะครับเพราะฉะนั้นลองเช็คนะว่าถ้าเกิดสถานะเราอยู่ในสภาวะที่ปริ่มแล้วอันตรายแล้วนะครับก็ลองใช้วิธีการที่พูดถึงใน อี พี นี้นะครับรวบรวมข้อมูลนะครับหยุดสร้างหนี้นะครับโปะด้วยหนี้นะโปะหนี้ด้วยเงินก้อนนะครับรวบหนี้รวมหนี้เป็นก้อนเดียวหรือจะจัดชั้นนะครับแล้วก็จัดลำดับในการโปะค่อยๆทลายหรือจบหนี้ไปทีละตัวก็เป็นวิธีการที่สามารถช่วยเราได้สำหรับผู้ป่วยทั่วไปนะครับ